สวัสดีครับทุกท่านที่เข้ามารับชม วันนี้พาทุกท่านมากินเมนูแซ่บอีกแล้วครับอีสานบ้านเฮาครับอันนี้คือพริกแห้งพริกสดตะไคร้หอมแดงใบมะกรูดแล้วก็ต้นตะไคร้ครับ นี่ตำร่วมกันครับเป็นเครื่องแกงอ่อม อันนี้ก็เนื้อกบครับเนื้อกบนาบ้านเฮาครับได้ประมาณ3ตัวครับนี่ตัวน้อยตัวประมาณ3นิ้วเนี่ยครับ นี่ครับ เอาไปอ่อมครับพี่น้องสับให้เป็นชิ้นพอดีพอดีไว้อ่อม ถ้าเป็นสมัยเก่าโบราณเฮาก็เอาอันนี้ครับไปเผาไฟก่อนแล้วมาอ่อมครับแต่มื้อนี้เฮ็ดแบบรวดเร็วทันใจเลยครับ สับเนื้อกบเลย อ่อมครับ ที่มาอ่อมกบนากินแซ่บๆครับพี่น้องมื้อนี้ นี่ก็จะเป็นผักที่เฮาสิใส่นะครับนี่ มีบักบวบอ่อนนะครับต้นหอมแล้วก็ อันนี้ครับผักชีลาวครับผักอ่อมเฮา อ่ะไปเบิ่งวิธีการทำเลยครับแซ่บๆ ติดเตาครับ ติดเตาแล้วเราก็ใส่ลงไปเลยครับกบนะครับ กบเอาเนื้อกบลงไปก่อน ตามด้วยนี่ครับพริก แกงลงไปเลยครับ เราจะคั่วเนื้อกบกับพริกแกงให้มันหอมก่อนนะครับ นี่ครับคั่วนี่ก่อน มันจะมาคาวครับมันเห็นแบบนี้มันจะคาวครับนี่ครับ เป็นสีก่อนผมใส่ใบมะกรูดลงไปเพื่อดับกลิ่นคาวครับ แต่ว่าบางท่านอาจจะบ่ใส่ก็ได้บ่เป็นหยังครับ ถ้ามันแห้งเราเอาน้ำล้างครกลงไปหยอดครับหยอดลงไปก่อนนี่ครับ น้ำล้างครกหนึ่งทัพพีหยอดลงไปก่อน ต้องการคั่วครับพี่น้อง ค่อยๆคั่วเนื้อกบไปครับ ผมจะใส่ข้าวคั่วลงไปนะครับ ข้าวคั่วลงไปด้วยเพื่อให้มันกลิ่นหอมนะครับข้าวคั่ว เร่งไฟสีหอมเล็กน้อยครับ นี่ครับคั่วได้ประมาณสัก2-3นาทีว่าครับเนื้อกบเริ่มเปลี่ยนสีแล้ว นี่ครับกำลังคั่วอยู่ครับ เนื้อกบเริ่มเปลี่ยนสีจักหน่อยนะครับผมสิปรุงรสชาติเลยนะครับ ใส่น้ำปลาร้าครับนี่ครับประมาณ1ช้อนโต๊ะครับ1ปลาร้า1ช้อนโต๊ะอย่าใส่หลายครับมันสิเค็ม ตามด้วยแมงยีชูครับแมงยีชูจักหน่อย แต่มักครับนี่ครับประมาณนี้นะครับ แล้วก็คั่วให้มันเข้าเครื่องครับ แล้วรสชาติให้ปรุงทีหลังครับเวลาเราใส่น้ำอ่อมลงไปแล้วครับน้ำอ่อมบ่ต้องใส่หลายครับ ใส่พอท่วมแล้วน้ำในบักบวบจะออกเอง นี่ครับคั่วไปนี่ครับหอมครับ ใส่ข้าวคั่วลงไปแล้วคั่วแล้วหอมครับ ใส่น้ำปลาร้าใส่ผงชูรส ใส่น้ำปลานำก็ได้ครับถ้ามีน้ำปลาก็หยอดน้ำปลาลงไปจักหน่อย เดี๋ยวผมใส่เกลือลงไปในตอนตำเครื่องแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับคั่วได้กบไปประมาณนึงแล้วนะครับนี่ครับกบก็สิอยู่ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวให้มันสุกดีๆกว่านี้จักหน่อยครับเดี๋ยวเราก็จะมาหยอดน้ำครับหยอดน้ำลงไปให้ท่วมนี่ครับ สิหยอดน้ำล้างครกลงไปอีกจักหน่อยจักหนึ่งช้อน นี่ครับหยอดน้ำลงไปแล้วเราก็มาคนครับเห็นบ่ครับน้ำซุปเราสิเพิ่นข้นๆเลยเพราะว่าเราใส่ข้าวคั่วครับ ขั้นตอนต่อไปผมจะใส่บวบนะครับ เอาบวบลงไปโลด กบสามตัวน้อยๆ แต่บักบวบเคิ่งหม้อครับพี่น้อง กินผักครับ เน้นผักเยอะๆ เลย บ่ต้องย้านครับ เดี๋ยวมันก็ยุบครับนี่ เดี๋ยวมันก็ยุบครับ โอ้ ผักหลายดีนะครับเด้อ มีต้นหอม มีผักชีลาว มีบวบครับ บวบอ่อน กินผักเยอะๆ เนื้อกบน้อยๆ นี่ครับ เอาบวบลงไปก่อนครับ เดี๋ยวค่อยใส่ต้นหอมกับชีลาวน้ำโกนครับ คนให้มันเข้ากัน อ่อมกบอ่อมบักบวบเนาะพี่น้องเอ้ย <laughs> นะ คนเอาคนมา เอาไว้ถ้าคนให้มันเข้ากันแล้วก็เดี๋ยวรอให้มันยุบครับ ว้าวครับ หลังจากเฮาใส่บักบวบลงไปได้ประมาณสัก 2-3 นาทีแล้วเฮามาเปิดเบิ่งครับ ว่าบักบวบเฮาสิสลดน้ำยัง โอ้ น้ำเดือดยังคักเลยพี่น้อง นี่ครับ อุ้ย หอมครับ หอมแฮง นี่ครับ บักบวบใกล้สิได้ที่แล้วครับ นี่ครับ เนื้อกบเฮา กบนาครับ กบนาบ้านเฮาเลยครับ หลานชายมาแต่บ้านนอกมาเอามายามครับ นี่ครับ นี่ก็สิได้ที่แล้วครับ เดี๋ยวผมสิใส่ เดือดๆ จั่งสิใส่ผักลงไปเลยครับ ชีลาวครับ ชีลาว แล้วก็ต้นหอมครับ นี่ครับ ต้นหอมผักชีลาว ต้นหอมผักชีลาวครับ คนให้มันเข้ากันบัดนี้ เน็กๆ ลงไปก่อนครับ เน็กๆ ลงไป ใส่ผักหลายๆ ครับ กินฮอดบรรยากาศอยู่ทุ่งนาเนาะพี่น้องเนาะ อ่อมกบแบบบ้านเฮา นี่ครับ เน็กๆ ลงไป มันเข้ากันดี เห็นบ่ครับ นี่ครับ ได้ที่แล้วครับ ได้ที่แล้ว น้ำประมาณส่ำนี้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตชิมก่อนเด้อ มันจะได้ปรุงเพิ่มบ่ ขออนุญาตชิมก่อน ไฟแฮงเฮาก็หรี่ลง หรี่ลงจักหน่อย ชิมก่อนครับ น้ำมันออกอยู่จักหน่อย เฮาก็ขาดความนัวอยู่จักหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวเติมน้ำมะนาวไปจักหน่อย ประมาณครึ่ง นี่ครับ คันผู้ใดมีน้ำปลาก็เอาน้ำปลาลงไปเลยครับเด้อ นี่ครับ พอครับ ความนัวได้แล้วครับ นี่เลยครับ นี่เลยครับ สุดยอดครับ เรียบร้อยครับ พร้อมเสิร์ฟรับประทาน มาพี่น้อง ได้เวลากินแล้วครับ มากินอ่อมกบกันบัดนี้ เลยครับ เลย อ่อมกบอีสานบ้านนาครับ เฮ้ย มันจะอ่อนกันหอม ขออนุญาตผู้บ่กินกบเด้อ ขออภัยครับ ท่านจะบ่กินกบ แต่เฮาเฮ็ดดีๆ มันก็บ่คาวครับ มันก็กินแซ่บกินนัวครับ นี่ครับ กบอีสานบ้านเฮาครับ อันนี้เป็นกบธรรมชาตินะครับ บ่แม่นกบเลี้ยงครับ เพิ่นไปใส่แงบให้ครับ ใส่แงบมาว่าซั่นเพิ่นว่า นี่ครับ โอ้ย จะแซ่บแฮง นี่ครับ เรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับ เป็นตาแซ่บบ่บาดนี้ อ่อมกบนาครับ มาซิมครับ มาซิมผลงานครับ สุดยอดเลยครับ แซ่บครับ สุดยอดครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ